ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ ที่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันถึง วิกฤตธนาคารรวมถึงวิกฤตหุ้นกู้ AT1 นะครับว่าเป็นยังไง นะครับซึ่ง คาดว่าไม่น่าจะกระทบกับไทยเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมันก่อนนะครับ ซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรงเลยนะครับ เพื่อที่จะตอบคำถามให้ท่านทุกท่านไขข้อข้องใจ คือ ผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัท ทำไม หายไป ผู้ถือหุ้นกู้ของบริษัท หุ้นกู้นะครับ ในตัวของ AT1 ของเครดิตสวิสนะครับธนาคารเครดิตสวิสก็จะกลายเป็นศูนย์โดนสั่งตัดบัญชีเป็นศูนย์ไปเลยนะครับหลายท่านก็ยังงงนะครับว่าหุ้นกู้ไม่ใช่หุ้นทุน นะครับซึ่งเนี่ยผมเคยย้ำมาตลอดนะครับว่า การลงทุนในหุ้นกู้มีความเสี่ยงต่อ ตลาดหุ้นสูงมากเพราะมีปัญหาขึ้นมามันจะหายไปเลยเพียงแต่ว่าที่เขาบอกว่าความเสี่ยงน้อยก็คือ ความเสี่ยงในความผันผวนของราคาเฉยๆในภาวะปกติราคามันไม่ขึ้นไม่ลงดูเหมือนไม่เสี่ยงแต่จริงๆเนี่ยก็เหมือนเราปล่อยเงินกู้แหละออกไปนะครับแล้วประเด็นของ AT1 ก็คือ หุ้นกู้ที่มีสิทธิ์แปลงหนี้เป็นทุนนะครับซึ่งปัจจุบันเมืองไทยไม่ค่อยมีละมีตอนปี 40 นะครับที่สามารถเอาไปแปลงเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เอาไปแปลง เป็นหุ้นตอนนั้นนะครับตอนปี 40 ที่เข้ามาค้ำแบงก์กันแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมแทบจะไม่เห็นเลยนะครับในเมืองไทยว่าจะมีหุ้น AT1 แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ตอนหลังๆเริ่มเห็นมากขึ้นนะครับซึ่งท่านนักลงทุนอาจจะได้ยินกันหนาหูมากขึ้นนั่นคือหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ นะครับอันนั้นก็คือตัวนี้แหละ ตัวเดียวกันคล้ายๆกันนะครับถ้าเกิดบริษัทมันล้มละลายเนี่ยหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปเลย นะครับนี่ก็คือ บอกเล่าภาพให้เฉยๆนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่มี เรายังไม่ทันสมัยขนาดนั้นนะครับแล้วกลุ่มแบงค์เราเองก็ยังส่วนใหญ่เป็นหุ้นทุนนะครับไม่ได้มี หุ้นกู้ก็หุ้นกู้ธรรมดานะครับไม่ได้มีหุ้นกู้แบบ แปลงสภาพได้นะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทย มันก็จบแล้วนะครับเครดิตสวิสนะครับเป็นการจบที่ คงมีฟ้องกันแหลกลานเลยแหละ โดยเป็นการบังคับขายนะครับคนขายไม่ได้ต้องการจะขายแล้ว ขายถูกมาก นะครับของเราก็มีสัญญาณซื้อนะครับเบรกขึ้นมาที่บริเวณ1573นะครับซึ่งกลายเป็นแนวรับไปแล้ว นะครับแล้วก็มองข้างบนนะครับ 1,620 กว่า ดูดีขึ้นเยอะ นะครับ เมืองนอกวันนี้ก็เขียวสดใสนะครับ ช่วงหลังๆเราอิงกับหางเซ็งเยอะนะเพราะว่า ระบบธนาคารเราค่อนข้างจะ อยู่ในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับ หางเซ็งเองก็บวกเยอะนะครับ300กว่าจุด ญี่ปุ่น500กว่าเลย ของเขาจบแล้วหางเซ็ง กระโดด ของเรา ก็โอเคนะครับ วันนี้มีแรงซื้อในกลุ่ม ในแบงก์ตัว TTB ค่อนข้างแรงวอลลุ่มมาเด่นเลย กระโดดขึ้นเลยนะครับ จะดีใจอะไรขนาดนั้น คุณวันนี้แชร์ให้แล้วนะครับ แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ คุณน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เที่ยวสนุกครับ ขอแนวรับแนวต้าน EA กับ KBank EA Paper ก็ส่งให้แล้วนี่จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน มันเท่าไหร่77 77.75แล้วก็81 82ประมาณนั้นเลยนะครับ KBank ยังสะสมกำลังเพื่อจะขึ้นไปอยู่ เพราะแท่งแดงใหญ่อยู่แต่ก็ทยอยซื้อได้นะครับ นะรับ 130.5 ประมาณเนี้ย 130 129.5 ครับ paper ก็ส่งให้ทั้งสองตัวแล้วนี่ครับ คุณน้อย ถามคุณวันนี้ถามกลุ่มเก่า เลือกตัวไหนดีโอ้โห ไทยคม ทำไม อินทัศ อ๋อเลือกแอดวานซ์นะครับ โอ้โหใครกัน โจทย์ยาก ให้ target 224 นะครับ ก็ทยอยซื้อจังหวะที่มันย่อเนี่ยครับ MTC เหมือนเดิม มันไม่ดีเหมือนเดิม ก็มีสัญญาณซื้อระยะสั้น GC กลุ่มนี้แบบปีนี้เน่ามากเลยนะครับ แนวต้านก็อยู่ 4650 4850 ที่บอกเน่ามากเลยก็ครับ ดู IRPC ลูกชัง ลงน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆ คุณสาครสวัสดีครับคุณ ปัสมนสวัสดีครับ AOT ก็ดูดี สะสมกำลังเพื่อขึ้นต่อนะครับก็ทยอยซื้อได้ นะครับปูนใหญ่ก็ รอบนี้ก็เน่าจริงๆน่าจะยังลงได้อีกนะครับน่าจะหลุด300ด้วย คุณเพชรรัตน์ ครับ ถามท็อป ขึ้นสักที rebound นะครับ ก็ไม่น่าเล่นอ่ะ มีอยู่รอขายดีกว่าแถวประมาณ53 บาท เคแบงก์ตอบไปแล้วนะครับ คุณชัยนัทสวัสดีครับแชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับ ถาม CKP โอ้โห rebound เฉยๆนะครับต้องขายขาลงเต็มเหนียวเลย เป็นอะไรขนาดนี้ เนี่ย สอนมาตลอดนะครับสำหรับลูกศิษย์ ที่เวลามาเรียนเทคนิคกับผมว่าจุด stop loss เนี่ยมันสำคัญที่สุด ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดอย่างเงี้ย ขาดทุนที เสียหายเยอะแยะเลยนะครับ ประเด็นก็คือ ตอนซื้อเนี่ยโอเค ซื้อ5.30 บาทอะไรเงี้ยพอหลุด5 บาทปุ๊บมันต้องขาย <coughs> คนส่วนใหญ่ก็ที่ติดหุ้นนะครับก็จะไม่เป็นไรจะถือยาวได้ ถือ5 ปีก็ได้ไม่อยากขาดทุนนะเป็นไง มันจาก5 บาทถ้าเราขายไปตอนนี้มันเหลือ4 บาท3 บาทกว่า <coughs> เราซื้อคือเรายังประหยัดได้อีกตั้งบาทหนึ่ง หุ้นใหญ่เมื่อกี้ก็ย้ำแล้วนะครับว่าน่าจะหลุด300นะครับ ภาพรวมตลาดก็ ค่อยๆซึมขึ้นนะครับ ครับ ดูข่าว จะใช้ทำ ทองคำ จบแล้วนะครับ Morning Star จบ ต้องขายแล้วนะครับ หรือไม่ก็ช็อต ครับเซ็ต50ก็มีสัญญาณซื้อเช่นเดียวกับ SET Index เลยนะครับ Target อยู่ 967 นะครับ ค่าเงินตัวไหนเอ่ย ค่าเงินบาทก็มีแนวโน้ม จะแข็งค่าขึ้นส่วน <coughs> ยูโร ถ้าทะลุ เขาขึ้นดอกเบี้ยเยอะนะครับ ถ้าทะลุ 37.2 นี่ไป 40 เลยนะครับ ครับคุณ ขวัญอะไรอ่านว่าอะไร ได้กำไรจาก OR มาไม้หนึ่งเข้าเมื่อวันจันทร์พี่กระทิงบอก ดีครับยินดีด้วย ชั่วโมงนี้ใครกำไรนี่ ดีใจด้วย ตลาดสั้นๆอาจจะแกว่งแรงนิดนึงนะครับทีเฟก ดูเหมือนหมดแรง โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ